สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าใจนะคะว่าการบริหารงานภาครัฐคืออะไร ในบทนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าระบบราชการนั้นคืออะไร เพื่อที่ผู้เรียนจะได้มีพื้นฐานในการทำความเข้าใจบทเรียนในบทต่อๆไปค่ะ ในส่วนแรกของบทนี้นะคะจะเป็นการอธิบายให้ทราบถึงความหมายและความสำคัญของระบบราชการ และในส่วนที่2จะเป็นการอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างระบบราชการกับการเมือง เพื่อที่ผู้เรียนนะคะจะรับทราบว่าในจริงๆแล้วเวลามีการบริหารงานภาครัฐเกิดขึ้นเนี่ยทั้งฝ่ายราชการและฝ่ายการเมืองมีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันอย่างไรค่ะก่อนที่จะเริ่มบทเรียนเราจะเริ่มต้นด้วยแบบทดสอบความรู้ก่อนบทเรียนโดยใช้เวลาทั้งสิ้น10นาทีนะคะอาจารย์ขอให้ผู้เรียนทุกท่านตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะต่อจากนั้นนะคะจะเป็นการบรรยายโดยให้ผู้เรียนได้ดูคลิปวิดีโอทั้งหมดจำนวน2คลิปค่ะและในบทเรียนนี้นะคะอาจารย์ได้เตรียมเอกสารประกอบการเรียนการสอนเอาไว้แล้วผู้เรียนสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ของบทเรียนนะคะ อาจารย์ขอความร่วมมือให้ผู้เรียนทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทเรียนในฟอรัมของบทต่อจากนั้นนะคะจะเป็นคลิปวิดีโอสรุปเนื้อหาของบทนี้ค่ะและเมื่อผู้เรียนได้รับชมสรุปแล้วนะคะจะเป็นการทดสอบความรู้หลังบทเรียนซึ่งใช้เวลา10นาทีค่ะในส่วนต่อไปนะคะอาจารย์ขอให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนบทเรียนโดยใช้เวลา10นาทีและพบกันอีกครั้งในการบรรยายเนื้อหาในส่วนต่อไปนะคะเช่นค่ะ